ทักทายสวัสดีพี่น้อง สาวสว่างก็มาอีกเหมือนเดิมเช่นเคยแล้ว เป็นจังไหนกันแน่สำบายกันดีสุขูสุคนอยู่ดอกเนาะ มื้อนี้มาเขตอำเภอหนองหานพี่น้อง
นั่นมันก็
พาคุณแม่ชีมาเบิงบ้านล็อกดาวน์พี่น้องมาเด้อมาชมบ้านล็อกดาวน์
บ่มีหยังหรอก นอกดาว
<laughs> ไป มื้อนี้พาคุณยายแม่ชี คุณยายมูลมา พากัน คุณแม่ชีเพิ่นสั่งเฮือนไว้พี่น้องเอ้ยเพิ่นอยากได้ไปอยู่อาศัย อยู่ไร่อยู่สวนเพิ่น ก็เลยสิมาเบิง เพิ่นกำลังสิติดตั้ง เฮ็ดให้ใหม่พี่น้องจ๋ามันสิเป็นแบบใดไปเบิงไป อำเภอหนองหาน เขตอำเภอหนองหานพี่น้องเขตอำเภอ หนองหานจังหวัดอุดรนะเด้นี่
โอ้
เพิ่นจัดใหม่เนาะเพิ่นอวยนั่นน่ะนี่ออกก็เลยบ่เห็น
อันนั้นเบ้า
เออเห็นอยู่ ไป คุณแม่ชีเก้ากำลังขึ้น <laughs>
แม่แล้วนั่งกดจอดนี่นะ
เอาแม่เจ้าจะเอาหยัง เอาของบ่ ไป เอาของไปให้แม่นั่นบ่ เพิ่นได้ของฝากมาฝากผู้เฒ่า เด้อหาเบิ่งกัน เอาอันใดนั่นล่ะแม่คุณแม่ยายยับออกเดี๋ยวฉันจะเอายกไปให้ คุณยายมูลยับออก
เอามา ว่าเอาอัน
บักโม
ออก
บักโม นะพี่น้องชมเมืองบ้านล็อกดาวน์เพิ่นซื้อของมาฝาก เพิ่นซื้อของมาฝากเพื่อนผู้เฒ่าเพิ่น บ้านล็อกดาวน์พี่น้อง ไปเสวย ละเวยพี่น้องเอ้ย
บอกที่ใจละบอก
มากอกบ่แม่อยู่นี่เดี๋ยวไป ลบกัน ลบกันแม่
บอกเขาในว่ากล้วยตำสุ่มเด้อ
ได้บักกอกแม่น้ำพี่น้องบักกอกอยู่หน้าแม่ซี่ไป ถือไว้บ่แม่มือออกแม่ รถหลายพี่น้องเอ้ย รถแล่นเขาอุดรวุ่นวันวุ่นวัน
ยังไม่อยู่แตงไทยว่าให้เล่าบอกไม่ชี้
ค่ะ ยังอยู่แม่
บอกแตงไทยก็ให้เล่าซะไปยัง ไปซื้อเอาจัง
เอาไว้แม่ชีมันบ่ทันได้สุกแม่
เขาสูบบ่มเอา
ไปคุณแม่ คอยย่างเด้อย่านมันสะดุด ไปย่างไปก่อนฉันมันหนัก เจ้าก็บ่ถือซอยแม่ซีนะ
มาแม่กี้คอยซื้อซอย
เบิ่งผลพากันน้องแนงน้องแนงไปละได้ของไปฝากไปต้อนกัน <laughs> มาเบิ่งชมบ้านนอกดาวเด้อพี่น้องเด้อ ชมเบิ่งบ้านนอกดาว มันสะดวกสำบายพี่น้อง เพราะว่าแม่ชีเราก็บ่มีเวลาเด้ สิมาสั่งของสั่งหาช่างหาเอ่ยมันก็ยากเนาะ แม่ชีเราอั่น มัดจำไว้แล้ว
เมื่อวานนี่ เด็กหักก็ยุบแล้วเด็กค่ายายุบไว้แล้ว
เออ สวัสดีคุณแม่
โอ้ย ว่าอยู่มื้อใดเนาะ ดีมีแฮงเนาะอีแม่
ผู้เฒ่า ผู้เฒ่าผู้แก่มาเห็นกันพี่น้องเอ้ย
มานั่งนำข่อยที่ได้บอก ผู้เฒ่าโต๊ะผู้หนุ่มแม่ เอา
นั่งสาดแต่ละแม่มันเพิ่นลุก
ใช่ มันสิลุกยาก บ่ มันลุกยาก
เออ เดี๋ยว
ลูกชาย
อันนี้กัน
ลูกชายเจ้าเป็น
สวัสดีจ้าช่าง โอ้ ช่างผู้
เมียบ้านนี่
โอ้ ขอบคุณหลายๆ ค่ะ
แล้วบ้านนี้
ขอบคุณหลายๆ ค่ะ ฟังกันก็ได้จ้า
นายก็มาบอก
โอ้ย เราเฮ็ดบ้านคักพี่น้องเอ้ย มีแต่หลังงามๆ เหมาะขนาด เฮือนซานเหมาะขนาดเลย ดื่มน้ำจ้า ยายจ๋า แม่ชีดื่มน้ำก่อน
อันลูกสาวคนน่ะ
ชม เดี๋ยวเลาะชมเบิ่งกันเด้อคุณแม่เด้อ
ไปสบาย ตามสบาย
ขอบคุณหลายๆ เลาะชมเบิ่งบ้าน โอ้ย สะออน มาเลาะชมพี่น้อง
เจ้าไปหาสิได้เด้อ ไปได้นะ
นี่ คุณแม่ชี คุณแม่ชีก็สั่งบ้านพี่น้องเอ้ย อันนี้หลังใหม่มาอีกแล้วพี่น้อง หลังของแม่ชีอยู่หม่องหนึ่งอีก อันนี้ก็เป็นอีกหลังหนึ่งพี่น้อง <laughs> บ้านนอกดาวน์ เพิ่นก็ติดตั้งไฟให้พร้อมเด้อเพิ่น มีระบบไฟ เพิ่นก็สิใส่กันอัน กันชื้น ติดแอร์ บ้านแม่ชีอยู่หลังทางหน้าพุ้น เพิ่นกำลังเฮ็ดอยู่ แต่ว่าห้องน้ำนี่ ห้องน้ำนี่หลังนี้แม่ชีสิเอานี่ 35,000 พี่น้อง ห้องน้ำ อึ๊บ พูดอะ ห้องน้ำพี่น้อง เหมาะอยู่เด้ มีระบบน้ำ ระบบไฟ มีเครื่องอำนวยความสะดวกให้ เหมาะดีพี่น้อง มันก็ฉลุพร้อม ฉลุ มันก็มีฝักบัวพี่น้อง 35,000 35,000พี่น้อง มีหม่องเปิดฟืนเปิดไฟให้พร้อม แม่ชีเอาหลังสีเขียวนี่แหละเพิ่นจะเอาไปส่งอยู่พี่น้อง เพราะว่าเพิ่นเฮ็ดเฮือนน้อยให้ใหม่อยู่ 3 คูณ 4 เมตรพี่น้อง ก็พออยู่อยู่เด้ 3 คูณ 4 เมตรก็พออยู่อยู่ ไปเฮาไปเบิ่งสร้าง จะเป็นบ้านหลังนี้เด้อเตี้ยบ้านแม่ชีนี่เนาะ
สิเมียนตัว
ไปเบิ่งดูที่เพิ่นกำลังทาสีให้งามๆเอ้ย
ให้ย่างดีพุ่นนะ ต้องเฮ็ดพิเศษในห้องแม่
<laughs> โอ้บ้านแม่ชีงามนะบัดนี้พี่น้องพู้นน่ะสร้างกำลังทาสีให้เม็ดบักขาม เฒ่าแก่ เฒ่าแก่ทาสีให้อยู่ เพิ่นติดตั้งให้เรียบร้อยแล้วตัวนี้ เพื่อ มีระเบียงให้พร้อมพี่น้อง มีลูกกรงระเบียงทั้งหน้าพร้อมพุ่นน่ะ สร้างเพิ่นกำลังทาสีพ่นสีให้ เหมาะได้นี่พุ่นน่ะ แม่ชีเราอยากได้สีเม็ดบักขาม งามขนาด โอ้เหมาะเหมาะเหมาะ ขอชมหน่อยเด้อช่างเอ้ย มีแต่หลังงามๆพี่น้องมาเด้อ อยู่หนองเม็กอำเภอหนองหานนี่ เหมาะเลยบ้านพุ่นน่ะ เพิ่นติดตั้งระบบน้ำระบบไฟให้พร้อม อย่างดี สั่งได้ <laughs> โอ้ย ทั้งหลังนี่เขาเจ้าก็เอาไปหมดแล้วตอนนี้ ลูกค้ามาสั่งเรื่อยๆ แม่ชีอยากได้สีเม็ดบักขาม สองหลัง สองหลังพี่น้องสองห้อง มีห้องน้ำในโตอันนี้มีระเบียงพร้อมบัดนี้ ไปชมเมืองทางนี้ไป ทางนี้มีระเบียงพร้อม เจ้าของมันเฒ่าแก่เพิ่นไปขอนแก่นพี่น้อง เมียเพิ่นก็เป็นครูสอน ก็เลยอยู่แต่ยายกับช่าง อันนี้ก็งามอยู่พี่น้องเพิ่นเนี่ย มีระเบียงพร้อมเพิ่น โอ้รถบัสไปแล้วเพิ่น รถบัสไปสกลพี่น้อง <laughs> สวะเสวยดีเนาะพี่น้องเนาะ มีระเบียงให้เฮานั่งพร้อมกัน ก็เหมาะอีกจั่งหนึ่งเนาะ เอ้า มันสีมันแห้งบ่ล่ะนี่ นี่ไปอุดรนี่ รถบัสไปอุดร เขาสิไปอุดรทั้งพุ้น คุณยายเพิ่นกำลังคุยกันกับยายเจ้าของบ้าน เพิ่นซื้อแนวมาฝากมาต้อนกัน สาวสว่างก็อยากมาทักทายเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ เฮานี่ละ นี่ก็เหมาะดีอยู่ นี่ก็อีกหลังหนึ่งพี่น้อง นี่ก็อีกหลังหนึ่งก็เหมาะอยู่ ค่ะ บรรยากาศ อยู่ติดถนนใหญ่พี่น้องเอ้ย บ้านล็อกดาวน์ ก็เลยพาแม่ชีมาแวะเบิ่ง เพิ่นมัดจำแล้วล่ะ กะบ่เกิน 2 อาทิตย์ก็สิได้ไปติดตั้งแล้ว แม่ชีเพิ่นปรับที่ปรับหยังให้มันแล้วก่อนน่ะนะพี่น้อง ก็เลยรอซะก่อน ก่อนสิเข้าบ้านแม่ชีก็เลยมาแวะเบิ่ง เอาซื้อดอกไม้หมากตอกมาสู่แม่นี่ แม่เจ้าของ แม่ช่างหั้นนะ เจ้าของเพิ่นเฮ็ดบ้านล็อกดาวน์ ล็อกดาวน์ขาย พาแวะมาชมเบิ่งบ้านล็อกดาวน์พี่น้อง หลังละ 35,000 พี่น้อง นี่หลังละ 35,000 พร้อมส่งติดตั้ง ติดตั้งฟรีพี่น้อง อ่ะ ซั่นแล้วเนาะพี่น้องเนาะ สาวสว่างก็พอได้มาพูดมาคุยกับพี่กับน้องเฮา ฮอดบ้านแม่ชีก็จั่งสิถ่ายภาพบรรยากาศให้เบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ เข้าหน้าหนาวแล้วรักษาสุขภาพเด้อพี่น้องเด้อ จั่งใดก็ได้ รักษาสุขภาพ อากาศหนาวเย็น ยามเช้ากับยามมื้อแลงกะความอบอุ่นแก่ร่างกายเนาะพี่น้องเนาะ เอ้า สาวสว่างก็ขอขอบบุญขอบคุณหลายๆ พี่น้อง พอได้มาพูดมาคุย มาทักมาทายกัน ชมบ้านน็อกดาวน์ แม่ชีสั่งบ้านน็อกดาวน์กับห้องน้ำพี่น้อง ก็เลยมาเบิ่งซะก่อน อีก 2 อาทิตย์ไปปรับพื้นที่ก่อน มัดจำเพิ่นไว้แล้ว 20,000 บาทนะพี่น้อง ขอขอบคุณขอบคุณเด้อพี่น้องเด้อ จั่งใดกะขอบคุณหลายๆ คิดฮอดคิดถึงกัน เอา มื้อนี้ก็สวัสดีพี่น้องเด้อ เดี๋ยวนี้ก็มาฮอดอำเภอพิบูลรักษ์แล้วพี่น้อง มาหาลูกหาหลานหาพี่หาน้อง คุณแม่ชี คุณแม่ชีมาฮอดเฮือนฮอดซานแล้วกับคุณยายมูล
ลงถุงปุ๋ย
เดี๋ยวจะทำให้แม่ชีจับมือทำ อันนี้จับอนุทิน อนุทิน
ยายมูลเป็นได สำบายดีอยู่บ่ มาส่งแม่ชี สิบ่คิดฮอดแม่ชีบ่
โอ้ย ก็คิดฮอดนั่นแหล้ว มาส่งเพิ่นมาบ้านเพิ่นแล้วคิดฮอดแล้วบัดเมือ
คิดฮอดกันแล้วเนาะบัดนี้เนาะ แม่ชีไปนอนนำสองคืนน่ะ คิดฮอดแม่ชีแล้วบัดนี้ แม่ชีสิมาเวียก
อาทิตย์หนึ่ง บัดเมือ
ไป หาเลาะเบิ่ง เบิ่งฮั้วเบิ่งสวนคุณแม่ชีพี่น้องเอ้ย พุ้นน่ะ เป็นตาอยู่ เป็นตาอยู่พี่น้อง อำเภอพิบูลรักษ์ พามาเบิ่ง มาเบิ่งหนองสระปลาเฮาพุ้นน่ะ โอ้ย สระปลาพี่น้อง น้ำใสใส น้ำใสเฮ็ดติ่งหลิงอยู่พี่น้องเอ้ย พุ้นน่ะ เป็นตาอยู่ <laughs> เป็นตาอยู่อยู่พี่น้อง มาส่งแม่ชีแล้วเด้อ บัดนี้พี่น้องเอ้ย สาวสว่างมาส่งแม่ชีแล้ว สาวสว่างมาส่งแม่ชีแล้วบัดนี้ ยายมูลจักหน่อยก็เมือติ บ่ คุณยาย
โอ้ย ก็เมือแล้ว ค่ำแล้ว
บ่
มื้ออื่นก็ไปฟอกไตแล้ว ลุกแต่ตี 2 ตี 3 พุ้น
เอา มาส่งแม่ชีแล้ว พี่น้องเอ้ย จั่งใดก็ได้ ฝากเป็นกำลังใจให้เด้อพี่น้องเด้อ บัดนี้